สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีตอนบ่ายโมงสี่สิบแปดนะคะใดๆเลยคือคือเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นค่ะทุกคน หิวตื่นมาเพราะว่าหิวมาก อันนี้เป็นกาแฟเอสพัทคอฟฟี่แก้วแรกนะคะ แก้วแรกของวันบ่ายโมงสี่สิบเก้านะคะทุกคน หิวมากหิว เมื่อคืนขออนุญาต เมื่อคืน สารภาพนะคะ เมื่อคืน เกเรการออกกำลังกายไปหนึ่งวัน เกเรการสวดมนต์ไปหนึ่งวัน เมื่อคืนง่วงมากนะคะ เมื่อคืนทำงานแบบเพลียเพลียเพลียแล้วก็ไม่ได้กินอ่าตอนตอนเย็นอ่ะก็ไม่ได้กินอ่าโบตาพีด้วยนะคะ เมื่อวานเกเรเลยหนึ่งวันอุ้ยเสียหนึ่งเสียหนึ่งเสียหนึ่งเขามีเงินวันนี้เสียเงินเอ้ยเสียหนึ่งเขามีเงินเยอะนะวันนี้ต้องเรียกเสียหนึ่ง <laughs> ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันกันแล้วเนอะปุ้ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตื่นสาย ตื่นสาย เห็นไหม น่ารักอยู่บ้านอากาศหนาวนะคะ ก็ตื่นมาไปใส่บาตร แล้วก็รีดเสื้อผ้าให้ลูกไปเรียนพิเศษ เอ้ย เรียนออนไลน์ ไปส่งลูกเรียนออนไลน์ตอนเก้าโมงกลับมาสลบเลยค่ะ หลับ หลับเพราะว่ามันหนาวมากทุกคน มันหนาวที่สุดในโลกเลย นี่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 โปรตีอ่า คอลลาเจนเอนไซม์ คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน หิวข้าวมาก เสบียงเพียบเลยทุกคนดูอะไรนี่ <laughs> ดังกินโดนัทเอ่ย สวัสดีค่ะ หิวข้าวมาก อะไรนะ เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทูทุกคน เราหิวข้าวมาก เราเตรียมเสบียง เรามีน้ำพริก แล้วเราก็มีไข่ต้มสองฟอง <laughs> เราเตรียมเสบียง เราหิวข้าวมากเลย นี่ ดังกินโดนัทนะคะทุกคน ทุกคนอย่ากินตามเรานะ เดี๋ยวทุกคนจะอ้วน ห้ามกินตามเรานะ <laughs> หิวมาก คือแบบเตรียมเสบียงเยอะมากค่ะ เออ ทุกคนทุกคนเรามีเรื่องจะ วันนี้วันนี้พูดเรื่องอะไรดีนะคะ พูดเรื่องลดความอ้วนดีไหม เออ นะคะ ห้าสัญญาณเตือน ห้าสัญญาณเตือน เออ ลืมตั้งหัวข้อว่ะ ลืมตั้งหัวข้อก่อนไลฟ์สด มัวแต่หาฟิลเตอร์ให้มันเข้ากับเสื้อ ห้าสัญญาณเตือนว่าเราลดน้ำหนักผิดวิธี อืม เข้าใจไหม เข้าใจกันไหมคะว่า สมมติว่า เออ คือการลดน้ำหนักกินด้วยค่ะ มามามาหาเพื่อนกินเลยนั่งกินคนเดียวเนี่ย เนี่ย เมี่ยงปลาทูเนี่ย โอ้ย น้ำลายไหลฟึบฟึบ <laughs> น้ำลายไหลแล้วอะทุกคนเราหิวเราอยากกินแล้วอะเดี๋ยวเราต้องกินกาแฟก่อนเนาะ นะคะนี่ห้าสัญญาณเตือนว่าเราลดน้ำหนักผิดวิธีเออผิดยังไงเนาะการลดน้ำหนักมันก็มันก็ดีสำหรับร่างกายเรานะคะทุกคน แต่ถ้าผิดวิธีเนี่ยมันก็จะทำให้เราอะเครียดได้เนาะเครียดแล้วก็ ทำให้เราเหนื่อยท้อแล้วก็เราก็ไม่ไม่ออกกำลังกายแล้วอะเนี่ยแล้วมันเหลือผงแบบเนี้ยทุกคนเห็นปะเห็นเหลือผงอันนี้ปะเสียดายเสียดาย <laughs> เสียดายแล้วก็จิ้มดูด เสียดายอันเหน็บไว้ก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราอะชงอะไรเขาไม่รู้ว่าเราชงอะไรวันนี้นะวันนี้นั่งหิวข้าวมากยืนไม่ไหวนะคะจะเป็นลมบ่ายสองบ่ายสองแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะทุกคน อ่า การลดน้ำหนักอ่ะเป็นการที่แบบว่าคู่ควรกับผู้หญิงเนาะผู้หญิงผู้ชายอ่ะใครที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าก็อึดอัดละหายใจก็อึดอัดเนาะขยับตัวคนอ้วนอ่ะคนอ้วนอะขยับตัวก็อึดอัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมันไม่คล่องตัวนะคะ และทีเนี้ยเมื่อกี้ก็ไปเจอมาทุกคนไปเจอมาว่าห้าสัญญาณเตือน อร่อย หอมมากลูกสาวบอกว่าชงให้หนูกินด้วยอร่อยมากนะคะ ห้าสัญญาณเตือนที่ว่าเราออกกำลังกายผิดวิธีนะคืออะไรหนึ่ง หนึ่ง รู้สึกหิวตลอดเวลาเออรู้สึกหิวตลอดเวลาเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าคนเราอ่ะจะไปเข้าใจผิดเรื่องการ ลดความอ้วนอ่า บางคนอยากอยากหุ่นดีแต่ว่าไม่ได้ศึกษาไงต้องศึกษาให้ดีนะคะเพราะว่าระบบร่างกายเรามันจะรวนได้นะคะทุกคนซึ่งตอนแรกอะปุ้ยก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าลดความอ้วนลดความอ้วนของปุ้ยคือ ไอความคิดปุ้ยนะคืองดอาหาร เออลดความอ้วนของปุ้ยเลยงดอาหารไม่นึกถึงการออกกำลังกายเลยทุกคนคือ ในในความคิดปุ้ยก่อนที่จะมาเจอโบต้าพีนะความคิดปุ้ยคือการออกกำลังกายคือการทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแค่นั้น นะคะตอนแก่ไปเราจะได้แบบเออแข็งแรงอายุยืนอันเนี้ยอันนี้ความคิดเราเองนะนะคะซึ่งเราก็ไปโฟกัสว่าเรา กินน้อย กินแค่แบบ อ่ะข้าวเนี่ยเรากินแค่สามคำกินแค่พออิ่มเราไม่ได้กินว่าให้เต็มกระเพาะนะเรากินแค่แบบเฮ้ยเรารู้สึกหิวอะเราหิวแล้วเราปล่อยให้เราหิวมากๆเออถ้าไม่หิวเราจะไม่กินเลยคือเริ่มหิวนิดๆเนี่ยเราจะไม่กินเลยเราจะรอจนกว่าหิวเยอะๆหิวมากๆแล้วไปกินแค่สามคำเนี่ยทุกคนแล้วร่างกายจะดึงอะไรไปสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นให้เราอะคะ จริงไหมเออการลดน้ำหนักไม่ใช่การอดอาหารนะคะทุกคนควรศึกษาให้ดีนะศึกษาให้ดีนะคะ คือถ้าเราเพลียเพลียหิวตลอดเวลานี่คือเรา เรากินคาร์โบไฮเดรตไม่เพียงพอใช่ไหม มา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 กินกันมากินกันเนี่ยแหละเนี่ยช่วง ถ้าพี่ไปทำงานนะช่วงนี้เลยพี่จะง่วง <laughs> ช่วงนี้จะเป็นแก้วที่สองของพี่ที่ที่ทำงานเนาะนี่อยู่บ้านอยู่บ้านก็เป็นแก้วแรกไงเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นโอ้ชีวิตสบายเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปลำบากลำบนใหม่พรุ่งนี้ไปทำงาน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นไปเป็นพนักงานหน้าหน้าไอ้นี่ใหม่ หน้าคอมพิวเตอร์ใหม่เออนะคะวันนี้สบาย เดี๋ยวค่อยลบสบายได้แค่กี่ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวลบกับลูกต่อนะคะอ้าวทีนี้การลดความอ้วน ที่สองที่เราเข้าใจผิดคือ สมมติว่าเราทานอาหารน้อยใช่ไหมเราทานอาหารน้อยเรานอนน้อย ด้วยด้วยจะด้วยสภาวะสังคมหรือ สภาพแวดล้อมของอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วเราไปหักโหมในการออกกำลังกายมาก นะคะเราไปหักโหมในการสมมติว่าเราอะไปตั้ง เหมือน อะไรอะ โปรแกรม อ่าเราไปตั้งโปรแกรมว่าเราอะจะต้องออกกำลังกายให้เท่านี้ให้ให้หุ่นเหมือนครูฝึกอะไรอย่างเงี้ยนะเออ แล้ว ทุกคนครูฝึกอ่ะเขากว่าเขาจะมาเป็นเทรนเนอร์ใน YouTube กว่าเขาจะมาเป็นเอ่อครูฝึกในคลิปต่างๆเนี่ยครูเขาออกมาตั้งเท่าไหร่ครูเขาออกกำลังกายมาตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมคะเราจะตามเขาภายในเจ็ดวันห้าวันอย่างเงี้ยแล้วจะหุ่นเหมือนเขาอะมันไม่ใช่นะคะทุกคนเพราะว่าร่างกายเราไม่เหมือนกันเรามีไขมันสะสมในร่างกายเราอะมากี่เดือนกี่ปีแล้วแล้วเราจะไปทำให้เหมือนเขาภายในห้าวันเจ็ดวันอะซึ่งมันไม่ได้นะคะแต่แต่พวกเทรนเนอร์พวกอ่า YouTube ที่เขาจะมีหัวข้อว่าลดหุ่นภายในเจ็ดวันได้ผลแน่นอนเพียงแค่คุณทำตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเข้าไปทำตามนะ ปุ้ยอะเข้าไปทำตามนะแล้วเมื่อวานเกเรทำตามได้เจ็ดวันแต่ว่าเฮ้ยเจ็ดวันเนี้ยถามว่าหุ่นเปลี่ยนไหมเปลี่ยนค่ะ คือเราจะมีความเบาตัวมากขึ้น แต่น้ำหนักไม่ลดนะคะยังห้าสิบสี่เท่าเดิมเมื่อวานไปชั่งแล้วก็ห้าสิบสี่เหมือนเดิมโอ้ทำไมมันไม่ลดเนาะเออแต่อะไรลดรู้ป่ะเอวลดแขนลด แขนลด นะต้นขาลดเราทำตามครูสบายๆมากแค่เซตละท่าละท่าละสี่สิบวินาทีครูเขาก็จะมีใช่ไหมเออถ้าเราออกไม่สามารถออกด้วยตัวเองได้อะเราครูเขาจะมีแบบนาฬิกาแบบสี่สิบนาทีสี่สิบนาทีสี่สิบวินาทีเราออกตามเขาแค่สองเซต เชื่อไหมแค่ท่าแบบสควอตนู่นนี่นั่นอะแค่เบาๆอะเหงื่อท่วมตัวเลยทุกคน เหงื่อท่วมตัวเลยอะไม่น่าเชื่อเนอะเรายังบอกเออเหนื่อยเนอะแค่แบบแพงนิดๆหน่อยๆยกแข้งยกขาแค่นั้นนะคือนอนทำอะเราไม่ได้แบบว่าเต้นแบบ อ่าเขาเรียก cardio อะไรมากมายนะทุกคนถามว่าหุ่นเปลี่ยนไหมภายในเจ็ดวันเปลี่ยนนะคะทุกคนเปลี่ยนอ่ะเหน็บไว้ก่อน เปลี่ยนนะเปลี่ยนจริงๆเพราะว่าเราเราเราคิดในใจว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนจริงเหรอวะ หุยเบากว่าพี่อีกเจ๋ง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 มากเจ๋งมากเก่งมากเลยพี่ยังอยากหนักห้าสิบเลยพี่ฝนบอกว่าถ้าถ้าปุ้ยหนักห้าสิบปุ้ยจะเอาอะไรมาเดินวะอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนสรีระรูปร่างไม่เหมือนกันนะพี่สูงร้อยเจ็ดสิบนะคะแต้วพี่สูงร้อยเจ็ดสิบไงแล้วพี่หนักห้าสิบสี่มันก็สมส่วนอะทุกคน คือถ้าลดความอ้วนถ้าจะลดหุ่นน่ะ กระชับหุ่นให้ดูสรีระร่างกายตัวเองเนาะอย่างอย่างน้องแต้วก็ลดลงน่าจะสี่สิบกว่านะกำลังดีใช่ไหมเนาะน้องแต้วถามว่าเก่งมากเลยน้องแต้วตัวเล็กลงมากนะคะเก่งอ่ะมีความมานะมีความวินัยมากพี่ไม่ค่อยมีแล้วเมื่อวานติดซีรีส์เกาหลี <laughs> เออเราเข้าไปอยู่ในแอป TikTok อะแล้วเราโดนซีรีส์เกาหลีตกเราก็ดูเมื่อวานทั้งวันเลยนะนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยอะ ไม่ลุกไปไหนเลยข้าวก็ไม่กินดูซีรีส์เกาหลีเอาดิเอาดิอะ อืม ชื่นใจชื่นใจนะคะแล้วก็สัญญาณต่อไปนะสัญญาณต่อไปนะคะที่ว่า เออที่มันจะเกิดขึ้นว่าเราลดความอ้วนแล้วอะแล้วทำไมผมร่วงทำไมผิว เหี่ยว อ่ะทำไมผมร่วงอะลดความอ้วนอะออกกำลังกายแล้วอะอ่ะทำไมเล็บเล็บเหลือง เล็บไม่สวยเล็บจะมีดอกเล็บขาวๆอะไรเงี้ยเอ๊ะแล้วทำไมผิวเราแห้งเราเหี่ยวอะ แล้วทั้งที่เราก็ออกกำลังกายใช่ค่ะแต่ว่า แต่ว่าหนึ่งคือคุณทานโปรตีนไม่เพียงพอหรือไขมันดีไม่เพียงพอนะคะคือถ้าเราจะ ให้หุ่น firm หุ่นกระชับเนี่ยเราต้องมีความพอดีต้องมีความสมดุลในการเรื่องอาหารการกินการนอนการออกกำลังกายเนี่ยถ้าเรา หักโหมเกินไปใน คือปุ้ยเนี่ย ที่ได้ได้อ่าคอลลาเจนได้โบตาพีได้โปรตีนมาครั้งแรกเลยนะ โอ้โหออกกำลังกายครึ่งชั่วโมง ออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงเพราะว่าอยากผอมเห็นเห็นคนที่แบบว่าเขามาแบบหุ่นดีๆหุ่นดีๆแต่เราไม่ได้ไปดูว่าเขาออกกำลังกายมากี่เดือนกี่ปีเราเพิ่งไปดูนะผลลัพธ์ปัจจุบันว่าเฮ้ยหุ่นดีว่ะเพราะเขากินตัวเนี้ยเราก็อยากหุ่นดีบ้างแล้วเราก็ตามเขาเราก็ออกกำลังกายซึ่งหน้าเฟซเขาอะเขาอาจจะลองออกกำลังกายแบบแค่ plank แค่ซิทอัพแค่แบบยี่สิบนาทีสามสิบนาทีแต่ด้วยความที่เขาว่ากล้ามเนื้อเขากระชับแล้วใช่ปะเข้าที่แล้วอะเขาก็ออกได้สิ เราเพิ่งวันแรกอะโอ้ยทั้งซิทอัพทั้ง plank ทั้งอะไรอะครึ่งชั่วโมงแล้วเหงื่อมาเยอะมากเหงื่ออย่างกับอาบน้ำเลยทุกคนสรุปแล้ววันรุ่งขึ้นระบมเดินก็แบบเหมือนคนแก่เดินยักแย่ยักยันจะนั่งเข้าห้องน้ำอ่ะจะนั่งชักโครกก็โอ้ยจะลุก <coughs> จะลุกขึ้นก็โอ้ยระบม เออจริงๆทุกคนถ้าคุณจะเริ่ม อ่าถ้าสมมติว่าวันนี้คุณเปิดใจที่อยากจะออกกำลังกายนะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก็ได้นะคะทุกคนไม่ต้องแบบว่า เฮ้ยจะต้องซื้อโบตาพีไปนะแล้วก็ออกกำลังกายนะ เอาที่แบบ อันเนี้ยอันเนี้ยปุ้ยอ่ะเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางที่ปุ้ยไปเจอขุมทรัพย์แห่งโปรตีนไปเจอขุมทรัพย์ที่แบบว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้มากที่สุดตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้วปุ้ยอ่ะเป็นตัวกลางใช่ไหมใช่ไหมเออทรมานมาก ระบมระบมกระดูกกระเดี่ยวไปหมดเลยด้วยความที่เราเข้าใจผิดเราไม่ศึกษาให้ เราเข้าใจว่าการออกกำลังกายที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นแบบไหนเออ สักพักเมากาแฟกินไปก็เมาดีดขำทั้งวันใครเป็นมั่ง <laughs> อารมณ์ดีจริงๆทุกคนอย่าเครียดนะถ้าเครียดแล้วอะ มันจะออกทางผิวเออถ้าเครียดแล้วอะมันไม่ไประบบย่อยอาหารอะมันไม่ไปย่อยให้นะแล้วโปรตีนจะเข้าไม่ถึงนะคะทุกคน <laughs> อย่าเครียดอย่าเครียดเออแล้วเราอะเชื่อไหมเราดีดอะเราดีดกินแค่แคปเดียวเองนะเรายังดีดเลยเต้นเออเต้นให้ลูกดูบ้างแหละขำบ้างแหละพูดอะไรลูกก็ขำแล้วก็พูดไปหัวเราะไปจริงๆนะอันเนี้ยอันเนี้ยดีดนะคะใครที่เป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าอะ รอพัดเลย ยังไงคุณก็นั่งขำทั้งวันเออจริงๆเพราะว่าปุ้ยเป็น จริงๆนะจริงๆนะนะคะอ่าทุกคนอ่ะถึงไหนแล้วลืมพูดไปพูดมาก็ลืมนะคะอุ้ยขอบคุณน้องแต้วมากที่ดูเป็นแบบว่าอดทนดูพี่นานมากนะคะเออแล้วก็ อ่ะ พรวดพรวดมาพรวดพรวดพี่แกบมาสวัสดีค่ะเห็นพี่เห็นพี่แกบกดหัวเราะอ่านะคะดกก่อนดกก่อนเมาเมาเมากาแฟ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนาะสัญญาณที่ห้าเมื่อถึงเวลา <laughs> เคยไหมเคยไหมน้องแต้วเคยไหมว่า นึกอะไรขึ้นมาขำๆอ่ะแล้วก็ คือเราไม่รู้อ่ะไม่รู้มันมันมันนึกมันขึ้นอยู่ดีมันก็ขึ้นมาในหัวแล้วเฮ้ยเหตุการณ์เนี้ยมันขำอ่ะแล้วแล้วก็หัวเราะออกมาคนเดียวอ่ะเป็นบ่อยไม่รู้เป็นโรคจิตหรือเปล่าเป็นบ่อยหรือประสาทอ่อนๆเนี่ยเป็นบ่อยมากบางทีเราก็เราก็แบบเออนอนนอนอยู่อ่ะเราดูเราดู YouTube นะ หรือเราดูเฟซอะไรเงี้ยแล้วมันนึกขึ้นมาในหัวเราก็ขำอ่ะเพื่อนมันก็ เพื่อนมันก็เอ้ยไม่ใช่เพื่อนขอโทษทีลูกก็ถามว่าแม่ขำอะไรเราก็เลยบอกว่าเออเราก็นึกอะไรขึ้นมาขำๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พรตอบพี่พรถามอะไรแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อตอบพี่พรแป๊บหนึ่งขออนุญาตขออภัย อืม แล้วก็สัญญาณที่ห้าพูดไม่จบหรอกวันเนี้ยนอกเรื่องปุ้ยชอบนอกเรื่องสัญญาณที่ห้าที่ว่าเราลดความอ้วนผิดวิธี คืออะไรคือเมื่อถึงเวลาตอนเย็นน่ะแล้วเราแบบเฮ้ยมันเป็นเวลาออกกำลังกายของเราอะแล้วเราแบบรู้สึกเหนื่อยเพลียวันนี้ไม่อยากออกเลยอยากเกเรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงไหมจริงไหมเฮ้ยเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันมาทักพี่ด้วยนะพี่ก็ไม่ค่อยจะมองเห็นใครหรอกตาไม่ค่อยดีแก่แล้ว เออเดี๋ยวเจอกันทักพี่ด้วยนะน้องแต้วเออนะคะบางทีเดินเดินไปก็ไม่ค่อยได้มองใครหรอกนะคะเพราะว่าคนมันเยอะใช่ไหมสัมมนานะคนเยอะเราก็ลานตาน่ะเราก็ไม่ค่อยได้มองใครถ้าเห็นพี่อะสวยสุดเออถ้าพี่เดินไปพี่จะสวยสุดเลยนะเพราะว่าพี่สูงถ้าพี่เดินไปกับพี่พรพี่ฝนพี่แก้มน้องเปิ้ลเนี่ยพี่พร เนี่ยมีพี่ พี่พี่พรพี่ฝนพี่เปิ้ลพี่สวยสุดเพราะพี่สูงสุดเออจะเห็นพี่ก่อนไม่ค่อยเห็นพี่พี่พรกับพี่ฝนกับพี่แก้มน้องเปิ้ลเราเห็นพี่ก่อนเลยพี่สูงนะคะเลยสวยด้วยสวยสุด <laughs> เออนั่นแหละนะคะเคยเป็นไหมเออปุ้ยเคยนะหุยถึงเวลาออกกำลังกายแล้วเหรอหุยเราไม่อยากออกเลยเราเหนื่อยเราเพลียเราอยากนอนอันเนี้ยมันเกิดจากอะไรรู้ป่ะทุกคนเกิดจากเรานอนน้อยกินอาหารน้อยนะคะคือการการที่เราจะคุมอาหารเนี่ยไม่ใช่ว่าเรากินอาหารน้อยนะไม่ใช่เรากินอาหารน้อยนะ <laughs> น้องแต้วตัวเล็กเหรอคะน้องแต้วได้ทำงานไหมคะวันนี้เออวันนี้พี่หยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปทำงานใหม่เพราะว่าที่วิไลเขาให้ หยุดให้ไปทำสลับกันทำงานอะไปสามวันหยุดสองวันอะไรเงี้ยสลับกันนะคะ เป็นนโยบายของวิไล อืม นะคะอ่า ใช่ใช่แต้วตัวเล็กตัวนิดเดียวเอง ตัวเท่านี้พี่ปะตัวเท่านี้พี่เนาะตัวนิดนึงเหรอยังอุตส่าห์มีเวลามาดูพี่เมาส์นะคะขอบคุณมากดูแบบอดทนมาก <laughs> พี่ไม่ค่อยมีสาระนะพี่จะแบบไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยส่วนพี่พรกับพี่ฝนเนี่ยเขาจะมีสาระเออไลฟ์ไลฟ์พี่พรจะเป็นอะไรที่แบบว่าละมุนละม่อมละไมมีพลังทรงพลังคือแบบดึงดูดให้ฟังอ่ะชวนฝันชวนจินตนาการไปตามพี่พรมากเนาะ เรียบร้อยเป็นพี่พรเป็นอะไรที่แบบว่า กุลสตรีมากเรียบร้อยลายมือสวยพูดเพราะคือแบบเป๊ะอะเออคนอะไรเกิดมาได้เป๊ะขนาดนี้ก็ไม่รู้สมน้ำหน้าเนอะ <laughs> พี่ฝนก็ พี่ฝนก็ทรงพลังพี่พี่ฝนทรงพลังลุยจริง <laughs> พกพาพกพาใส่กระเป๋าไปสะดวก <laughs> น่ารักน่ารัก จริงๆนะจริงๆนะ พี่อ่ะเป็นคนชอบผู้หญิงตัวเล็กเขา เขามีความน่ารักอ่ะเขามีความน่ารักเขาจะใส่ชุดอะไรเขาดูแบบ size mini ไปหมดเลยคือชอบทำไมชอบผู้หญิงตัวเล็กรู้ป่ะเขาได้ได้ความที่เขาอะใส่ส้นสูงอะแล้วเขาสวยเขาจะดูแบบอืมผู้หญิงชอบชอบผู้หญิงแต่งตัวนะแล้วเขาตัวเล็กๆนะเขาจะเขาจะใส่อะไรก็ได้เขาจะใส่กระโปรงน่ารักน่ารัก ขาสวยๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเสื้อเหมือน น่ารักอะคือเป็นคนชอบผู้หญิงตัวเล็กเพราะว่าเราตัวใหญ่ไงเออเราตัวใหญ่ไงเราสูงร้อยเจ็ดสิบแล้วเราก็ตัวใหญ่เนาะเราก็จะออกไปแนวแนวผู้ชายหน่อยดูสิหัวเหินทะเลาะปกเปิกหมดเนี่ย ด้วยความที่ว่าผมมันยาวแล้วก็รำคาญใช่ไหมผมยาวรำคาญแล้วไปตัดสั้นก็ไม่ได้สามีไม่ให้ตัดสวัสดีค่ะน้องเดือน เอ้ยไม่ใช่น้องเดือนน้องปุ๋ยตายแล้วตาดูเห็นไหมตาคนแก่จูนสมองก่อนเพิ่งตื่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อง น้องปุ๋ยน้องปุ๋ยเก่งมากนะคะเพิ่งพี่เพิ่งตื่นพี่เพิ่งตื่นพี่เพิ่งกินกาแฟ ไปหนึ่งแก้วแรกของวันแล้วก็เพิ่งตื่นแล้วเราก็เตรียมเสบียงเตรียมเสบียง <laughs> เรายั่วเราจะยั่วเราจะยั่วทุกคนเราเตรียมเสบียงแล้วทุกคน เราหิวข้าวมากแล้วเราก็มีน้ำพริกด้วยยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยน้ำลายไหลปี๊ดๆแล้วน้ำลายไหลปี๊ดๆนะคะทุกคนหอมหอมหอมเออมาเมาส์ก่อนมาเมาส์ว่า มาเมาส์ว่าเราจะกินอะไรเราหิวข้าวเราเพิ่งตื่นเราโดนซีรีส์เกาหลีตกไปเมื่อวานเรากลายเป็นผู้นอนผู้ป่วยติดเตียง ว้าวรวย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 เฮงเฮงเฮงเก่งมากมากเก่งมากมากน้องปุ๋ยเก่งมากมากรวยรวยนะคะรวยรวยนะคะทุกคนนะคะ เก่งอ่ะคือแบบทุกคนทุกคนสาวโบตาพีเก่งมากๆเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอีกนะคะเอาวันนี้เอากี่ กี่บ้านดีเดี๋ยวจะมาอีกสิบบ้านเลยเนาะนะคะเก่งมากๆสุดยอดยกนิ้วให้เลยนะคะทุกคนแบบ อ่าดีความตั้งใจนะคะมีความตั้งใจของน้องปุ๋ยแล้วแบบเก่งมากๆนะคะน้องแต้วก็เก่งอ่ะน้องแต้วมีความ มีความมานะในการออกกำลังกายมากเมื่อวานพี่ไม่มีเลยพี่ขี้เกียจนะเดี๋ยววันนี้พี่ต้องเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ออกกำลังกายมาได้แปดวันคิดดูสิ หลุดอีกแล้วอะ หลุดอีกแล้วอะออกมาได้แปดวันเองเดี๋ยววันนี้เริ่มต้นใหม่นะคะทุกคนการ <laughs> รวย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 นะคะเอ่อ รวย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 แล้วก็ คือ นับถือเนาะนับถือคนที่มีพลังมีความมานะ นะคะขับรถก่อนนะคะได้เลยค่ะบ๊ายบายขับรถดีๆปลอดภัยนะทุกคนนะคะน้องปุ๋ยยังอุตส่าห์แวะเข้ามาทักทายพี่ขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเพราะอะไรหิวข้าวนะคะเริ่มร้อนแล้วทุกคนเริ่มร้อนเริ่มร้อนเพราะว่าอะไร อาจจะด้วยตัวนี้นะคะที่ว่าเราร้อนแรงนะคะเริ่มร้อนเนี่ยกินตอนนี้แล้วไปเข้าเซเว่นไม่ได้นะคะทุกคนโดนมาแล้วไม่ให้เข้า ขอบคุณมากค่ะเอา เป็นกำลังใจให้ขายให้พี่ป่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยกินตัวนี้แล้วต้องอยู่บ้านนะคะตัวนี้ต้องอยู่บ้านนะเออเมื่อวันไหนเมื่อวันจันทร์กินแล้วไปโรงเรียนลูกอ่ะครูไม่ให้เข้า ครูไม่ให้เข้าขอบคุณค่ะ เรากินพัดแล้วครูไม่ให้เข้าโรงเรียนเพราะว่าครูยิงหัวแล้วครูได้ สามสิบเจ็ดจุดสอง ครูบอกหืมไปทำอะไรมาบอกเปล่าค่ะพี่กินโปรตีนมาแล้วโปรตีนมันทำให้พี่เร่าร้อนอืมครูก็เลยบอกว่าเชิญอยู่นอกโรงเรียนก่อนนะคะ แล้วครูก็เอาการบ้านไปส่งแล้วก็หยิบการบ้านมาให้เรา เรากลายเป็นบุคคลอันตรายไปแล้วถ้าเรากินพัดแล้วเราออกไปนอกบ้าน <laughs> จริงจริงแล้วพี่ก็ต้องไปแวะ โลตัสเล็กเออโลตัสเล็กก็ก็แค่นิดนิดแค่เหมือนขายแต่ของนะเราก็บอกหุ้ยทำไงดีวะปะจะเข้าไปซื้อของแล้วปะเขาก็ไม่รู้จักของที่เราอยากซื้ออะไรเงี้ย เราก็ทำไงดีวะ เราก็เอาเจลนี่แหละเอาเจลนี่แหละแล้วเราไม่ได้เปิดแอร์ไงหนาวเราก็เปิดกระจกเอาเราไม่ได้เปิดแอร์ไงเราก็เปิดกระจกเราก็เอาเจลมาถูมือเลยถูแบบใส่เยอะๆนะให้เจลมันเย็นใช่ปะ เราก็ไม่เอาหน้าผากเราไม่เอาหน้าผากไปจ่อไอ้ที่ตรวจวัดอุณหภูมิเราก็เอาเจลอะเทใส่มือใช่ไหม เราก็ให้มันเย็นๆนะให้มันอยู่ตรงนี้เยอะๆใช่ปะแล้วเราก็ไป ตืดๆที่เครื่องแล้วเราก็วิ่งเข้าไปเลยเออพนักงานเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็งงๆแหละเพราะว่าเขาเขามีแค่เครื่องตรวจใช่ปะเขาไม่ได้ใช้แบบว่าพนักงานยิงหัวเออ <laughs> เราก็รอดเฮ้ยเราไม่ได้เป็นอะไรนะบอกเลยเราไม่ได้เป็นโควิดจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม จมูกเรายังได้กลิ่นอยู่ เมื่อวานย่าต้มยาไว้แล้วย่าลืมเราก็ไม่รู้หรอกเราก็อยู่ในห้องทำงานของเราอย่างเงี้ย แล้วเราก็ได้กลิ่นไหมเราก็วิ่งไปดูอ๋อย่าลืมเห็นไหมเราไม่เป็นโควิดเพราะจมูกเรายังได้กลิ่นอยู่ เราหิวข้าวแล้วนะคะเราขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เนี่ย น้ำลายไหล <laughs> โอเคเนาะใช่ไหมใช่ไหมเออเราต้องรีบแบบ รีบเอาเจลแปะตรงเนี้ยเยอะๆให้มันเย็นน่ะดูดิความลำบากของสาวโบต้าพีพัท <laughs> ไปกินข้าวก่อนนะทุกคนหิวข้าวเช้าเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าทำแบบนี้นะคะอย่าทำแบบปุ้ยนะเดี๋ยวระบบเดี๋ยวร่างกายอะมันรวน แล้วจะเป็นโรคกระเพาะนะทุกคน หิวอะแล้วพอสมมติว่าเราปล่อยให้ร่างกายหิวมากๆใช่ปะมันก็จะกินอาหารที่มันเกินอะมันเกินตัวนะทุกคนแต่กินไปเถอะมีโบต้าพีไม่อ้วนหรอก เนาะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากโบต้าพี